จุดตรงนี้ มนุษย์ผู้ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนเป็นผู้ที่แยกรูปจากนามได้ จึงจะเห็นครับ ที่พูด นามกับรูปอยู่ที่เดียวกัน มันเป็นสภาวะของอิทัปปัจจยตา แต่ผู้ใดที่เข้าถึงพระธรรม หรือว่าบรรลุธรรมมันสามารถที่จะอย่างนี้ได้ตลอดเวลา รู้สภาวะตลอดเวลา แต่คนที่เข้าถึงจริงก็จะนิ่งอยู่ตรงกลางระหว่าง ถึงจะแยกไปเขาก็นิ่งได้ไอ้ตัวตรงกลางเนี่ยที่พูดกันว่าพระนิพพานพระนิพพาน ผมคิดถอยหลังไปยังพระพุทธเจ้า ที่บอกว่า ปรินิพพาน